สวัสดีครับ หลังจากเมื่อเช้า เราทำการตัดหญ้าในแปลงโกโก้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะทำการตัดแต่งกิ่งโกโก้กันนะครับ แล้วก็จะเก็บโกโก้สำหรับลูกที่สุกแล้วนะครับนะฮะไปด้วยในตัวเลยนะครับ พร้อมกับการตัดแต่งกิ่งนะฮะนี่โกโก้สองปีแปดเดือนนะครับผม โอเค ถ้าเราเริ่มจากตรงไหนก่อนดีครับ อ่าเรามาเริ่มจากข้างในนี่ก่อนดีครับ เราจะเริ่มตัดแต่งกิ่งครับ อย่างนี้มันรกเกินไปนะครับเห็นไหมดูลักษณะแล้ว ด้านในมันใบเยอะเกินไปกิ่งเยอะเกินไปครับ มันรกนะครับ เราจะทำการตัดแต่งกิ่งนะครับนะ ออกกันไปบ้างนะครับดูนะครับ อย่างนี้นะครับ มันเอาออกบ้างก็ได้นะครับ ปล่อยให้ข้างบนเขาทึบไว้ ด้านในนี้ให้โล่งๆหน่อยนะครับ เพื่ออากาศถ่ายเทสะดวกสะดวกนะครับ และลดเรื่องเชื้อราได้นะครับผมนะฮะกิ่งอย่างนี้ ควรตัดออกก่อนก็ได้นะครับเนี่ยนะครับ ปล่อยต้นใหญ่ต้นหลักให้สมบูรณ์ก่อนนะครับตรงนี้นะครับ ตัดเลยเห็นไหมครับนี่ อันนี้กระรอกนะครับ กินลูกไปหมดแล้วนะฮะอ่านี้เราไว้บังขึ้นเขาขึ้นมาเป็นร่มให้นะครับ ว่าตรงกลางไม่มีใบให้บังนะครับ อย่างนี้โอเค ดูเรื่อยๆนะครับนะครับ อย่างนี้มันจะทึบเกินไปนะครับแล้วก็เกิดเชื้อราด้วยนะครับ สะสมแมลงได้ด้วยนะฮะ เราควรจะตัดทิ้งไปก่อนนะครับ แต่งทรงให้เข้าโล่งก่อนนะครับ ให้กิ่งก็สมบูรณ์ก่อนนะฮะ เห็นไหมครับ เมื่อกี้จากทึบๆนะฮะ มาตัดออกไปบ้างเริ่มเริ่มจะโล่งแล้วนะครับนะฮะ ดูนะครับ ดูนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องเอาไว้เยอะนะครับ ตัดออกบ้างก็ได้นะครับ เพราะเอาไว้เยอะเกินไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ จะแย่งอาหารทำให้ลูกเล็กด้วยนะครับ แล้วบางต้นทำให้ลูกไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับโอเค ดูสักอีกสักต้นสองต้นนะครับโอเค ดูครับ ดูข้างในได้ครับโอเค มันรกเกินไปหรือใบใบทึบเกินไปนะครับ ก็สะสมแมลงได้นะครับนะและแปลงนี้กระรอกก็มากินเยอะซะด้วยโอเคครับ ดูอย่างอย่างต้นนี้นะครับเห็นไหมกิ่งพวกนี้ก็เยอะเกินไปมากครับ มันทึบและแดดก็ส่องไม่ถึงนะครับทำให้เก็บความชื้นเชื้อราได้นะครับอย่างพวกนี้เราตัดออกก่อนนะครับ เลือกตัดก่อนได้เลยนะครับนี่ตามโคนอย่างนี้ก็ได้ครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เกษตรกรบางคนเสียดายนะครับ ไม่กล้าตัดนะฮะ บอกกลัวว่าไม่ออกลูกแต่ไม่ต้องห่วงนะครับ โกโก้สามารถออกลูกตลอดนะครับ ขอเอาไว้กิ่งที่หลักๆสมบูรณ์สมบูรณ์ก็เพียงพอนะครับ ในการเอาไว้นะครับ อันไหนที่มัน เนี่ยครับ แต่ด้านบนยอดเราจะไม่ยุ่งกับเขาแล้วปล่อยเขาบางไปเลยนะฮะแต่ด้านข้างด้านใต้ในในต้นนี้ครับ ขอให้โล่งๆอย่างนี้นะครับ จะดีที่สุดครับ ถ้าใบมันเยอะไปก็สามารถลิใบออกได้บ้าง นะครับ กิ่งไหนชี้ลงดิน ตัดได้ก็ตัดนะครับ อย่างนี้ฮะ เพราะ นี่ครับ เห็นไหมตัดไปกิ่งสองกิ่งก็โล่งแล้วเห็นไหมฮะ อย่างนี้ถือว่า โอเค ใช้ได้นะครับ ดูหลายๆต้นครับ ฮะต้นนี้ โดนขโมย กินไปเรียบร้อยนะครับ ทั้งต้นเลย เดี๋ยวเราต้องกำจัด และป้องกันต่อไปนะครับ โอเค คลิปนี้ ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตัดแต่งกิ่งเสร็จ แล้วเรามาดูอีกทีนะครับ นี่ครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งโทษทีครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ มีราแป้งนะครับ สาเหตุมาจากมีมดนะฮะ มดขึ้นต้นก็เป็นตัวนำเชื้อราราแป้งมาได้นะครับ นี่เราต้องพ่นสาร กำจัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ เตือนไว้อย่างนะครับ ระวังเรื่องเรื่อง มดและแมลงนะครับ เพราะพวกนี้เป็นตัวพาหะนำราแป้งมาได้นะครับ ส่วนนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า ครับ ดีครับ